สวัสดีครับผม อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้มา <coughs> ดูความหล่อความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว เอส เจ็ดร้อย ไม่ได้แปลงกับตัวแปลงเออนี่ แต่เป็น เอส เจ็ดร้อย เหมือนกันแหละ แต่รถเสี่ยท็อปจะเป็นตัวแปลงอ่า เรียก New New Profia นะครับ อันนี้จะเป็น New Profia หน้า New Profia นะครับ ส่วน คันนี้มันจะเป็น <coughs> ตัว เอ่อเขาเรียกอะไรเป็น เอส เจ็ดร้อย เออ ก็คือโปรเฟียเหมือนกัน ความ <coughs> โดดเด่นของคันนี้อยู่ที่กระบะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี่ครับ เป็นกระบะ อู้ดูไฟดิ นี่ เห็นไหม ดูครับ <coughs> สังเกตตรงข้างบนมันจะเป็นคล้ายๆแบบ หมวกลู่ลม เห็นไหม เออ ดูครับ สวยนะครับคันนี้ โอ <coughs> นี่ครับ ดับเบิลยู เค เอส นะครับ โอ้สิบน็อตซะด้วยนะ แหม ดู โอ้ดูครับแบบอันนี้เหมือนลายเกล็ดปลาหรือเปล่าใช่ไหม โอ้โห นี่ครับ ดับเบิลยู เค เอส โอ้ถังลมเงาๆเลยนะครับ บางโคนเลด โอ้ดูครับสวยมาก อืมดูบั้นท้ายครับ เขาจะ ตัดเป็นรูปดาวแบบนี้เลยนะครับ อืม โอ้ดูบันไดครับ โอ้ โอ้ดูไฟนะครับ สุดจัดสุดจัด นี่ อันนี้จะเป็นแท่นแหนบแท่นแหนบเหรอ อืม ของเสียท็อปจะเป็นถุงลม
ประมาณ
คลิปนี้ผมอยู่ที่พระรามสองนะครับ บางกระเจ้า
แถวโคราชจุดเดิม
สมุทรสาครนะครับ
ไม่ได้มีแต่บ้านเราเลย
เออ นี่รถเสี่ยท็อปต้องใส่ประมาณนี้แหละนะครับ ของของแกหนาไปนะครับ เนี่ย ของเสี่ยท็อปจะหนามากครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม
เนี่ยเอาเด็ก
โคตรหนาเลย
ขึ้นปืนแล้ว นนหนีมาอยู่นี่หมด
อืม นี่
คือแบบเนี้ยต้อง
ดู
ต่อต่ออันนี้ได้สองพัน ล้อเขาเรียกว่ากระทะ
มาดูพื้นเขาปูด้วย ผ้าใบหนาครับ นี่
ลองเทียบ
แมคโครก็น่าจะโอ้โห สามสิบตันหรือเปล่าฮะ
ที่ยืนตรงนั้นอ่ะถึงเราลงใช่ไหมที่มายืนรถผมอยู่ตรงไหน
อืม โอ้โห ดู รถเทรลเลอร์ยังใหญ่แมคโครโคตรเล็ก <laughs> น่าจะของเล่นลูกครับ ลูกชายครับเออ ของเสี่ยท็อปจะเป็นแบบเรียบๆ เป็นเลสเรียบเงาๆครับ ไอ้คันนี้จะ เอ่อ ก็คือพับแบบนี้ครับ เป็นร่องนะครับ เป็นร่อง แล้วเป็นลายคล้ายๆเกล็ดปลา สวยงามครับ น็อต ตรงนี้ผมชอบมาก ตรงนี้นะครับ ออกแบบได้โอเค ครับ ตรงนี้
เนี่ยจะให้เอากันชนไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ดูว่าล้อมันจะสุดท้ายไหม
ฮะ
ให้คันนี้ถอยมาลองเทียบดูว่าเอาล้อเอากันชนไว้ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนที่เราบรรทุกอยู่ข้างบนอ่ะ ว่าล้อมันจะสุดท้ายหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมจะไปซื้อรถแล้วผมจะให้บรรทุกมา ลองถอยเลยเสีย
เดี๋ยวมาดูชุดนี้ความแตกต่างตรงนี้ ซุ้มล้อนะครับ อันนี้จะเป็นอย่างนี้ ก็คือไม่มีตรงนี้ไม่มี แค่ตรงนี้
ให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย ให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย เลยมันก็ต้องเดิน
สีเขาก็ออก เอ่อ กากเพชรเหมือนกัน แต่กากเพชรน้อย
นี่ดูว่าเป็นคนที่ขึ้นมามันอยู่นะ นี่เลยล้อหลัง ปีปีปี อ๋อ
อะไรเทียบความยาวเหรอ
เราคิดใหม่ ไปเลยอ๋อ ถ้าเกิดมันขึ้นอยู่บนหลังเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้
โอ้ยคันนี้เดี๋ยวนะผมเคยเห็นอยู่ที่ สระบุรีงานบุญ งานบุญ ของ เสียอุ้ม นี่มีวินด้วยนะคันนี้ใช่ไหม มีวินด้วย รอรอ เอาเดี๋ยวเราจะเอาไมโครลงครับเออเพราะว่า มันต้องผ่านแต่ช่างครับเออเอาลงก่อน <laughs> เดี๋ยวเทสบันไดดูนะครับ ระวังเด้อบันไดจะลง เป็นรีโมทใช่ไหม แต่ว่าต่อกระบะนี่สามแสนเองนะ โอ้เฮ้ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
โอ้
แน่นอนนะ
อืม
เฮ้ยทำไมมันขึ้นลงไม่มีอ่ะ
มาตรฐานอ่ะ ปึ๊บ นี่
ไม่ได้กินเลยอ่ะ ขึ้นไม่ได้เลย
ฮะ
ปุ๊บก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เลยรถพี่ก็ขึ้นไม่ได้
รถ
ชัน
แต่แต่พวกรีโว ขึ้นได้ตอนเดียวอะตอนเดียวพวกโตโยต้าขึ้นได้
แล้วท้ายมันจะไม่จ้ำดินหรอ
ไม่พี่ผมเอาขึ้นรถผมขึ้นอยู่ครับ มีที่ผมเคยเอาขึ้นมีวีโก้ตอนเดียว
รถผมขึ้นได้ไหมดิไอ้ฟอร์ด
ขึ้นได้ขึ้นได้
ได้ใช่ไหม
วีโก้ตอนเดียวแล้วก็
งั้นเสียเสียไปขับแมคโครลงไป
ไม่มันเป็นบางมันเป็นบางพื้นที่ถ้าพื้นที่มันข้างหลังบางทีมันสูงเลยก็จะก็จะขึ้นหน่อย
นี่เจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถคาเมรครับ คาเมรที่ไหนนะ
ไหนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บาท
สระนะ
โน ตำบลลักขีด
หลักเขต
บาท
โอ้อยู่หลักเขต อำเภอเมืองเนาะหลักเขตนะ
บาทอำเภอเมือง
บุรีรัมย์
ระบีบโคนชัย
อืม ขับแมคโครลงหน่อย
บอกพี่นนท์เราเอาฟอร์ดมาลงขึ้นดิ
เอ้ย
เอาลองดูดิ
ขึ้นได้
ได้ไหม
ได้
พี่นนท์
รถสูงขึ้นได้
เสียท็อปให้ผมลองขึ้นดูโอ้เอาอีกแล้ว ให้รถผมขึ้นดูว่ามันจะชนไหม เพราะว่าแกว่ามันชันตรงนี้ ลองดูอะ แต่รถผมมันสูงน่าจะขึ้นได้อยู่ ใส่โฟ
บาปร่ม
อีกอีก
ถ้าล้อหน้าเหยียบได้ก็ไป ไปไป
โอ้ ได้มา
ไปไป
ชันอยู่นะ
พี่วุฒิออกมาใกล้ๆหน่อย
ไอ้
ออกมาเล็งใกล้ๆนี่ เออปล่อยให้รถเขาแสดงคุณออกมาใกล้
ไปไป
กันชนแพงอยู่นะ เออ พ้นอยู่ดิ
เลยไปเลย
วันนั้นผมเอาหกล้อใส่มาจากเมืองกาญแล้วพี่
ไม่โดนไหม
เอ้ยขึ้นมาเลย
ไปไปไป ขึ้นไปเลย
เออไปเลยไปเลย
ใส่สีอ้าว นี่
ง่ายกว่ารถผมอีก
มาอีกมาอีก ขึ้นง่าย นี่ครับขึ้นได้สบาย
แต่ผมก็เอาพี่โป้ง
ลงคืนครับ
สโลเต่าสุดเลยอ่ะพี่นนท์เอาช้าสุดอ่ะ
โฟร์วิวยังไงมันก็สบายสบายนะครับแค่นี้แหม
ไปมาบ้าบ้ามาเลย ได้ได้
รถต่ำไม่ได้หรอกรถเสียท็อป
อ๋อไม่ถึงแล้ว
แบบนั้นอ่ะ จะขึ้นไม่ได้นะครับ
มาบ้าบ้า
โอ้ยถ้าไม่โฟร์วิวลำบากนะฟ้า ขึ้นยากขึ้นยากโอ้โหจะปั่นเลยอ่ะหน้าเทียบขนาดนี้ปั่นแน่
อีกอีก มามา
เพราะว่ายุทธทำไมเท่าแก่เขาถึงใช้โฟร์วิว
มาเลยมาเลย
ระวังระวังข้างล่างนะเบาๆ
หน้าเบาๆเด้อหน้าเบาๆ
แล้วก็ลงค่อยๆลง
ค่อยๆลงเด้อเดี๋ยวมันยุบโดนกันชน
อีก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 
รถพี่วุฒินี่เป็นหนูทดลองตลอด
ได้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 
เจิมทุกคันเลย
ยังห่างเยอะ
นิดนึงนิดนึงเบาๆ ค่อยๆลงอย่าให้มันขยม เด้เอ
เอ๊ ไปไปไป
๊ โอ้โหนิ่มเลย
ลงนิ่มๆโอเคครับ
เอาเอ็มไปเชียร์ขึ้นมา
เอาเอาลองคันนั้นขึ้นได้ไหม อ่า
ลบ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 
ลง
สองล้อขึ้นได้
ฮะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เอาลองดูอ่ะ
เออเอาสองล้อดูดิ
ลองดูอ่ะสองล้อ
อ่านี่ปลดโฟวินแล้วนะ
ลบลบลบเทเลอร์ก่อน อันนี้อันนี้ สองล้อ
สองล้อเอา
สองล้อได้เอาลองดู
โอเค
โอ้ยพับเก็บพร้อมกันเลย
โอ้แจ๋ว นะ นี่ขึ้นแบบนิ่มๆครับ ฮึบ อ๋อโอเค มาตรฐานครับ
ไม่มีโป้งล่างเลย
อืมมาตรฐานมาก เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
ไอเราต้องไปใส่ตัวถีบบันไดเหมือนเขาแล้ว